โรงเรียนละแมวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 62 หมู่ที่ 10 ตำบลละแม อำเภอละแม จังหวัดชุมพร ตราสัญลักษณ์โรงเรียน อักษรย่อ ลว สีประจำโรงเรียน ม่วงขาว สีม่วงหมายถึง ความคิดสร้างสรรค์ ความมุ่งมั่น สีขาวหมายถึง ความบริสุทธิ์แจ่มใส ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นอินทนิล เป็นพันไม้ยืนต้น ออกดอกสีม่วง เจริญเติบโตได้ทุกสภาพพื้นที่ และมีอายุยืน นายวันชัยพลดงนอก ผู้อำนวยการโรงเรียนละแมวิทยา นายสุนทรส่งแสง รองผู้อำนวยการโรงเรียนละแมวิทยา นายโกวิทมุกพริม รองผู้อำนวยการโรงเรียนละแมวิทยา นางปรัญญาวราภรณ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนละแมวิทยา
สวัสดีครับ ผมนายวันชัยพลนอก ผู้อำนวยการโรงเรียนละแมวิทยา อำเภอละแม จังหวัดชุมพร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา สุราษฎร์ธานีชุมพร โรงเรียนละแมวิทยา ปัจจุบันมีคณะครูอาจารย์และบุคลากรรวมทั้งสิ้น 85 ท่าน มีนักเรียน 1,300 คน โรงเรียนละแมเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำจังหวัดชุมพร ซึ่งทั้งมัธยมจังหวัดชุมพรมีทั้งหมด 22 โรง โรงเรียนละแมของเราได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพ ซึ่งคำว่าคุณภาพของโรงเรียนละแมก็คือเราจะเน้นเรื่องคุณภาพตามมาตรฐานที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด และก็สพฐกำหนด โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนการสอนมุ่งเน้นสมรรถนะครับ
โรงเรียนละแมวิทยา มีการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมความรู้และความถนัดของผู้เรียนในด้านต่างๆ เช่น การแข่งขันปันจักสีลัต โรงเรียนละแมวิทยาได้ผ่านการคัดเลือกเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับประเทศ โครงการสืบสานวิถีศิลป์ถิ่นละแม ของนักเรียนชุมนุมนาฏศิลป์ไทย โรงเรียนละแมวิทยา ได้รับรางวัลระดับภาคใต้ ประเภทโครงการด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น จากกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส โรงเรียนละแมวิทยา มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่ส่งเสริม พัฒนา ป้องกัน และแก้ไขปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ ด้านบุคลากร คุณครูโรงเรียนละแมวิทยา ได้รับโล่รางวัลและเกียรติบัตร ครูดีเด่นที่มีผลงานเชิงประจักษ์ และครูดีเด่น ประจำปี 2564 ประเภทที่ 1 ทั่วไป กิจกรรมโรงเรียนละแมวิทยา กิจกรรมป้องกันและเฝ้าระวังยาเสพติดในสถานศึกษา กิจกรรมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการด้านงานประกันคุณภาพภายใน กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรฐานสมรรถนะ การอบรมเชิงปฏิบัติการ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมอบรมผู้นำชุมชนช่อสะอาด กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โครงการปลอดศูนย์ รมส.แผนที่โรงเรียนละแมวิทยา